สวัสดีค่ะเพื่อนๆน้องๆ เช้านี้พี่กวินก็จะมาผัดปลากระป๋องนะคะ นี่ค่ะ พี่กวินก็เปิดแล้วเนาะเอาใส่ตะปาแบไว้ แล้วนี่ก็ ธรรมดาค่ะ อันนี้พริกที่ปลูกไว้นะคะ อันนี้พริกแดงพริกเขียวเนาะ ทำให้สีสันสวยงามค่ะ ใส่เกลือนะคะ ธรรมดา ธรรมดา ปลากระป๋องง่ายที่สุดนะคะ เวลาเรา นึกไม่ออกว่าจะหุงอะไร ก็ดีค่ะ ส้มนะคะ ส้ม ส้มชิ้น อันนี้ต้นขึ้นช่ายนะคะ สุกแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปลากระป๋องธรรมดา ปรุงแต่งให้สวยงามดูน่ากินนะคะ ปลาป๋องธรรมดานะคะ โอเคค่ะ เช้านี้สำหรับปลากระป๋องนะคะ ผัดปลากระป๋องธรรมดาค่ะ คือภาษามลายูเรียก เอ่อ masak ikan sardin นะคะ คือว่าหุงปลากระป๋องนะคะ ถ้าภาษาจีนฮกเกี้ยนเรียก 煮沙甸鱼 นะคะ 煮沙甸鱼 นะคะ โอเคค่ะ สำหรับเช้านี้ปลากระป๋องธรรมดา หุงให้อร่อย โอเค bye bye ขอบคุณค่ะ Thank you กำเสีย Terima kasih 谢谢。